แชร์ข่าวเล่าเรื่อง สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันหยุดแบบนี้เรามาอัปเดตเรื่องเงินกันนะคะ คลิปนี้สำหรับพ่อแม่มือใหม่หรือผู้ปกครองนะคะ อย่าลืมได้รับสิทธิ์ต้องยื่นขอรับสิทธิ์ให้กับลูกน้อยของท่าน ตั้งแต่อายุแรกเกิดจนถึง หก ปีนะคะ ยื่นรับเงินแสนกับ สอง สิทธิ์ขึ้นอยู่กับว่าใครจะได้สิทธิ์อะไรนะคะ แต่ว่า สอง สิทธิ์ที่บอกนี้รวมกันแล้ว มากถึงหลักแสนกันเลยทีเดียวนะคะ เดี๋ยวคลิปนี้มาสรุปกันว่า มีมาตรการอะไรบ้าง หรือมีสิทธิ์อะไรที่จะต้องยื่นขอรับสิทธิ์ให้กับลูกน้อยของเรานะคะ และเช่นเคยนะคะ ก่อนไปรับชมรายละเอียดเพิ่มเติม กดไลค์กดแชร์ กดติดตามแชร์ข่าวเล่าเรื่องเพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันนะคะ พ่อแม่มือใหม่อย่าลืมนะคะ ยื่นรับเงินแสนให้กับลูกน้อยได้ ตั้งแต่อายุแรกเกิดจนถึง หก ปี พร้อมวิธียื่นและคุณสมบัติเงื่อนไขที่จะต้องรู้ก่อนยื่นนะคะ ใครที่กำลังเป็นพ่อแม่มือใหม่ห้ามลืมโดยเด็ดขาด คือการยื่นขอรับเงินหลักแสนให้กับลูกน้อย ตั้งแต่อายุแรกเกิดจนถึง หก ปี โดยยื่นขอรับเงินแสนดังกล่าว ก็คือการขอรับเงินสงเคราะห์บุตรจากประกันสังคม และเงินอุดหนุนบุตรนั่นเองนะคะ คลิปนี้ได้รวบรวมข้อมูลและสรุปให้เข้าใจง่ายๆ มาให้ทุกคนได้รับทราบกันแล้วนะคะ มาเริ่มกันที่เงินอุดหนุนบุตรนะคะ โครงการเงินอุดหนุนบุตรเป็นมาตรการช่วยเหลือเยียวยา ให้กับผู้ปกครองที่มีบุตรตั้งแต่แรกเกิดจนถึง หก ปี เป็นจำนวน หกร้อย บาทต่อเดือนสำหรับผู้ที่มีเกณฑ์ได้รับเงินอุดหนุนบุตรจากรัฐบาลจะต้องมีคุณสมบัติดังนี้นะคะ คุณสมบัติของผู้ลงทะเบียนเงินอุดหนุนบุตรนะคะ ผู้ปกครองจะต้องมีสัญชาติไทยเป็นบุคคลที่รับเด็กแรกเกิดไว้ในความอุปการะ เด็กแรกเกิดต้องอาศัยอยู่ เด็กแรกเกิดต้องอาศัยรวมอยู่ด้วย มาดูทางด้านเด็กแรกเกิดนะคะ มีสัญชาติไทยอายุไม่เกิน หก ปี อยู่ในครัวเรือนที่มีรายได้น้อย สมาชิกครัวเรือนมีรายได้เฉลี่ยไม่เกิน หนึ่งแสน บาทต่อคนต่อปี ไม่อยู่ในสถานสงเคราะห์ของหน่วยงานของรัฐหรือเอกชน เอกสารยื่นเงินอุดหนุนบุตรนะคะ ก็จะมีแบบคำร้องขอลงทะเบียน หรือดรศูนย์หนึ่ง แบบรับรองสถานะของครัวเรือน หรือดรศูนย์สอง บัตรประจำตัวประชาชนของผู้ปกครอง สูติบัตรเด็กแรกเกิด สมุดบัญชีเงินฝากของผู้ปกครองนะคะก็จะมีธนาคารกรุงไทยออมสินหรือธกสอย่างใดอย่างหนึ่งเท่านั้นนะคะ สมุดบันทึกสุขภาพแม่และเด็กเฉพาะหน้าที่หนึ่งที่มีชื่อของหญิงตั้งครรภ์ ใบรับรองเงินเดือนหรือหนังสือรับรองรายได้ของทุกคนในครัวเรือนที่มีรายได้ประจำ สำเนาเอกสารหรือบัตรข้าราชการ เจ้าหน้าที่ของรัฐ บัตรแสดงสถานะหรือตำแหน่งหรือเอกสารอื่นใด ที่แสดงตนของผู้รับรองคนที่หนึ่งและผู้รับรองคนที่สอง สถานที่รับลงทะเบียนเงินอุดหนุนบุตรนะคะ กรุงเทพมหานครหน้าสำนักงานเขต เมืองพัทยาหน้าศาลาว่าการเมืองพัทยา ส่วนภูมิภาคนะคะ ณ องค์การบริหารส่วนตำบลหรือเทศบาล ลงทะเบียนเงินอุดหนุนบุตรออนไลน์ได้ไหม การลงทะเบียนเพื่อรับเงินอุดหนุนบุตรออนไลน์ผ่านแอปพลิเคชันเงินเด็กนั้น สามารถทำได้ แต่ผู้ปกครองจำเป็นต้องยืนยันตัวตนผ่านแอปพลิเคชันไทยดี ซึ่งเป็นแอปพลิเคชันของกรมการปกครองก่อนนะคะ โดยการยืนยันตัวตนในแอปพลิเคชันไทยดีต้องทำการพิสูจน์ตัวตนครั้งแรก ที่ว่าการอำเภอหรือสำนักงานเขต และต้องแนบเอกสารประกอบการลงทะเบียนในรูปแบบไฟล์อิเล็กทรอนิกส์ ซึ่งก็ประกอบด้วยนะคะ หนึ่ง หลักฐานเพื่อรับรองสถานะครัวเรือน รวมถึงภาพถ่ายบัตรประจำตัวเจ้าหน้าที่รัฐ หรือเอกสารอื่นที่แสดงสถานะหรือตำแหน่งของผู้รับรอง สอง ใบรับรองเงินเดือนหรือหนังสือรับรองรายได้ของสมาชิกในครัวเรือนที่มีรายได้น้อย และสามเมื่อลงทะเบียนเสร็จสิ้นนะคะ และผ่านการตรวจสอบแล้ว ผู้ปกครองจะได้รับเงินอุดหนุนบุตรโดยมีผลตั้งแต่เดือนที่ทำการลงทะเบียน ทีนี้มาดูวิธีลงทะเบียนเงินอุดหนุนบุตรออนไลน์บนแอปเงินเด็กนะคะ หนึ่ง ผู้ปกครองเดินทางไปพิสูจน์ตัวตนครั้งแรกณที่ว่าการอำเภอหรือสำนักงานเขตใกล้บ้านท่านนะคะ ทำครั้งแรกครั้งเดียว สอง โหลดแอปเงินเด็ก สาม โหลดแอปไทยดีของกรมการปกครอง สี่ เข้าแอปเงินเด็กและยืนยันตัวตนผ่านแอปพลิเคชันไทยดี และ ห้า เมื่อยืนยันตัวตนเรียบร้อยแล้วนะคะ จะสามารถเข้าไปกรอกข้อมูลเพื่อลงทะเบียนผ่านแอปเงินเด็ก และติดตามสถานะการรับเงินได้ ในส่วนของเบอร์โทรศัพท์ติดต่อสำหรับสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับเงินอุดหนุนบุตรแอดจะแปะไว้ใต้คลิปนะคะ ทีนี้มาดูทางด้านเงินสงเคราะห์บุตร ผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม และมาตรา สามสิบเก้า จะได้รับเงินช่วยเหลือเด็กเดือนละ แปดร้อย บาทจากสำนักงานประกันสังคม สามารถเบิกเงินสงเคราะห์บุตรได้คราวละไม่เกิน สาม คนนะคะ เงื่อนไขลงทะเบียนรับเงินสงเคราะห์บุตรเดือนละ แปดร้อย ต้องเป็นผู้ประกันตน ประกันสังคมมาตรา สามสิบสาม และมาตรา สามสิบเก้า จ่ายเงินสมทบมาแล้วไม่น้อยกว่า สิบสอง เดือนภายในระยะเวลา สามสิบหก เดือน ก่อนเดือนที่มีสิทธิ์ได้รับประโยชน์ทดแทนนะคะ เป็นบุตรที่ชอบด้วยกฎหมาย ยกเว้นบุตรบุญธรรมนะคะ อายุตั้งแต่แรกเกิดจนถึง หก ปีบริบูรณ์ จำนวนคราวละไม่เกิน สาม คน ผู้ประกันตนพ่อหรือแม่สามารถเลือกใช้สิทธิ์ได้ หนึ่ง สิทธิ์ เอกสารยื่นรับเงินสงเคราะห์บุตรประกันสังคมนะคะ หนึ่ง แบบคำขอรับประโยชน์ทดแทนกองทุนประกันสังคมหรือสปส สองขีดศูนย์หนึ่ง สอง กรณีผู้ประกันตนเคยยื่นใช้สิทธิ์แล้วและประสงค์ จะใช้สิทธิ์สำหรับบุตรคนเดิม ให้ใช้หนังสือขอใช้สิทธิ์บุตรคนเดิมกรณีกลับเข้าเป็นผู้ประกันตนจำนวนหนึ่งฉบับ ก็คือกรณีผู้ประกันตนหญิงใช้สิทธิ์สำเนาสูติบัตรบุตร กรณีคลอดบุตรแฝดให้แนบสำเนาสูติบัตรของคู่แฝดด้วยจำนวนหนึ่งชุดนะคะ กรณีผู้ประกันตนชายใช้สิทธิ์ สาม สำเนาทะเบียนบ้านหรือสำเนาทะเบียนหย่าพร้อมบันทึกแนบท้ายของผู้ประกันตนหรือสำเนาทะเบียนรับรองบุตรหรือสำเนาคำพิพากษาหรือคำสั่งของศาลให้เป็นบุตรโดยชอบด้วยกฎหมายจำนวนหนึ่งชุด สี่ สำเนาสูติบัตรบุตรกรณีคลอดบุตรแฝดให้แนบสำเนาสูติบัตรของคู่แฝดด้วยจำนวนหนึ่งชุด ห้า กรณีเปลี่ยนชื่อสกุลให้แนบสำเนาเอกสารใบเปลี่ยนชื่อสกุลด้วยจำนวนหนึ่งชุด หก กรณีผู้ประกันตนต่างชาติขอรับประโยชน์ทดแทนให้ใช้สำเนาบัตรประกันสังคมและสำเนาหนังสือเดินทางหรือพาสปอร์ต หรือสำเนาหนังสือเดินทางชั่วคราวหรือเอกสารรับรองบุคคลที่ทางราชการออกให้จำนวนหนึ่งชุดนะคะ เจ็ด สำเนาสมุดบัญชีเงินฝากธนาคารประเภทออมทรัพย์หน้าแรกที่มีชื่อและเลขที่บัญชีของผู้ยื่นขอจำนวนหนึ่งชุดผ่านทางบัญชีธนาคารของผู้ประกันตนนะคะ ก็จะมีธนาคารกรุงไทย ธนาคารกรุงศรีอยุธยา ธนาคารกรุงเทพ ธนาคารกสิกรไทย ธนาคารไทยพาณิชย์ ธนาคารทหารไทยธนชาตนะคะ ธนาคารอิสลามแห่งประเทศไทย และธนาคาร ซี ไอ เอ็ม บี ไทยนะคะ เอกสารประกอบการยื่นคำขอที่เป็นสำเนาให้รับรองความถูกต้องของสำเนาทุกฉบับนะคะ และแสดงเอกสารที่เป็นต้นฉบับ เมื่อพนักงานเจ้าหน้าที่ขอตรวจสอบ กรณีเอกสารหลักฐานสำคัญต่อการพิจารณาเป็นภาษาต่างประเทศ ให้จัดทำคำแปลเป็นภาษาไทย และรับรองความถูกต้องให้ครบถ้วน มาดูทางด้านวิธีลงทะเบียนรับเงินสงเคราะห์บุตรออนไลน์ผ่านทางเว็บไซต์นะคะ หนึ่ง เข้าเว็บไซต์ประกันสังคม ดับเบิลยู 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 ดอท เอส เอส โอ ดอท จี โอ ดอท ที เอช สอง กดเข้าสู่ระบบผู้ประกันตน สาม เลือกระบบ e-self service สี่ เลือกขอรับประโยชน์ทดแทนกองทุนประกันสังคม ห้า เลือกสงเคราะห์บุตร และ หก กรอกข้อมูลให้ครบถ้วนแล้วอัปโหลดเอกสารได้เลยนะคะ ทีนี้มาดูช่องทางการตรวจสอบหรือเช็คสิทธิ์เงินสงเคราะห์บุตรนะคะสำหรับผู้ประกันตนสามารถเช็คการจ่ายเงินสงเคราะห์บุตรผ่านช่องทางออนไลน์ ทั้งทางแอปพลิเคชัน เอส เอส โอ Connect และเว็บไซต์ของประกันสังคม รวมถึงแอปพลิเคชันธนาคารที่ใช้ยื่นรับสิทธิ์นะคะ หนึ่ง เว็บไซต์ประกันสังคม ดับเบิลยู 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 ดอท เอส เอส โอ ดอท จี โอ ดอท ที เอช สอง ล็อกอินเข้าสู่ระบบสมาชิกนะคะ สาม จากนั้นไปที่เมนูการใช้สิทธิ์ การใช้สิทธิประโยชน์ทดแทน และ สี่ จะพบหน้าจอแสดงรายการ การจ่ายเงินสงเคราะห์บุตร ผู้ที่หมดสิทธิ์รับเงินสงเคราะห์บุตรนะคะ เมื่อบุตรมีอายุครบ หก ปีบริบูรณ์ บุตรเสียชีวิต ยกบุตรให้เป็นบุตรบุญธรรมของคนอื่น ความเป็นผู้ประกันตนสิ้นสุดลง ในส่วนของ เบอร์โทรศัพท์หรือต้องการติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมแอดก็จะแปะไว้ใต้คลิปนะคะพ่อแม่ขอรับเงินสงเคราะห์บุตรและเงินอุดหนุนบุตรทั้งสองอยากได้หรือไม่ หากคุณสมบัติตรงตามเงื่อนไขที่กำหนดก็จะได้รับเงินช่วยเหลือทั้งสองทาง ก็คือเงินสงเคราะห์บุตรและเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิด รวมแล้วก็จะได้รับเงินช่วยเหลือ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทต่อ ต่อเดือนต่อบุตรหนึ่งคนเท่ากับว่านับตั้งแต่เด็กแรกเกิดยาวไปจนถึงอายุ หก ปี ผู้ปกครองก็จะได้รับเงินรวมทั้งสิ้น หนึ่งแสนแปดร้อย บาท อัปเดตวิธียื่นรับเงินแสนให้กับลูกน้อย มีอะไรบ้าง หลักเกณฑ์และเงื่อนไขสำหรับผู้ปกครองมือใหม่นะคะ